100แหละ การันตีที่100ก็จริงอาจจะได้เป็นแบบพวกเอลสูแบบพวก เออ เฮีย เอฟเฟกต์นั่นแหละ ปึ๊บเล็กเอาแล้วนะ เฮ้ย สิ่งที่กูไม่ได้ทำมาตั้งนานก็คือ สุ่มร้านค้าเพเนจรกันละคือตั้งนานแล้วเว้ย limited เอเค skin ระดับ limited ว่า การันตีที่100ก็จริงอาจจะได้เป็นแบบพวกเอลสูแบบพวก skin ไอ้นี่มั้ง ไม่ใช่ skin นี่ครับมันอาจจะเป็นแบบตัวละคร นั่นแหละ เฮ้ยเอฟเฟกต์เฮีย เอฟ เหลือสอง ปึ๊บเหลืออีกหนึ่ง เฮ้ย โอเคยินดีด้วยคุณได้รับ skin ใหม่ Isnet Arden Seaman พ่อหมดนะ ยังเหลือ100คูปองเลย ได้20กล่อง เปิดเลยกลัวอะไรไง ได้ก็ได้ไม่ได้ก็คือไม่ได้แค่นั้นแหละ โอ้ยเจ๊โอ้